เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้าน สวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับร่มรื่นมากๆสไตล์บ้านสวน โคก-หนอง-นานะครับ เงียบสงบเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ แต่ไม่เปี่ยวไม่กันดารนะครับไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เข้าถึง มีแอร์มีกล้องวงจรปิดให้ด้วยแล้วมีสระน้ำหนึ่งใหญ่ครับสระน้ำ พื้นที่1ไร่เลยนะครับมีถนนล้อมรอบสระน้ำ เลี้ยงปลาปลูกบัวทำศาลานั่งเล่นริมน้ำได้สบายชิวๆมีบ้านให้หนึ่งหลังครับแปลงนี้ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่ได้เลย บรรยากาศโดยรอบแล้วก็เป็นสไตล์บ้านสวนต่างจังหวัดนะครับต้นไม้เยอะใกล้ชิดธรรมชาติพืชผักผลไม้หลายอย่าง มีลำไยมะม่วงมะพร้าว พืชผักสวนครัวก็มีพริกขิงข่ามะนาวมะกรูดก็มีนะครับ บ้านเลขที่99ครับบ้านเลขที่สวยด้วย99มีสระน้ำหนึ่งสระครับพื้นที่สระน้ำขนาดใหญ่1ไร่เลยทีเดียวมีถนนรอบสระครับ ไว้เลี้ยงปลา ประกอบอาชีพกันได้ พื้นที่ทั้งหมดมี2ไร่2งาน75ตารางวามีที่เอาไว้ปลูกต้นไม้ได้อีกเยอะ ครับราคาสุดคุ้ม 1,480,000 บาทครับ สวยๆบรรยากาศดีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อมาจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจดูฐานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่บ้านเขว้าครับชัยภูมิ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ